สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ตัว ซี เอ แปดเก้าศูนย์สอง อาร์ นะครับผม ก็เจ้าตัวนี้จะเป็น receiver ก็แบบ หนึ่งต่อสอง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในในกล่องดีกว่าว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นตัว receiver แบบตัวใหม่นะครับผม Clean Audio ซี เอ แปดเก้าศูนย์สอง อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสอง Channel นะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ดูแข็งแรงนะครับผม เสาอากาศดูแข็งแรงมาก Transmitter ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังเป็นเหมือนตัว ซี เอ สอง ตัวเก่าอยู่ หน้าตาเหมือนเดิม คุณภาพก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรมาบ้างนะครับผม สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ไมค์นะครับผม ให้มาสองอัน ที่ติดตัว receiver ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ sync ของเจ้าตัว receiver กันนะครับ ว่าวิธีการ sync นั้นมัน sync กันยังไงนะครับผม เจ้าตัวนี้จะใช้ถ่านแค่ สอง เอ นะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผม ส่วนวิธีการเปิดของเจ้าตัว receiver นะครับ จะแตกต่างจากตัวเก่า ก็ไอตัวนี้สามารถเลือกเปิด power หนึ่ง power สอง ก็ได้ คือสามารถเลือกเปิดตัวใดตัวหนึ่งได้ ก็แบบว่าตัวไหนไม่ได้ใช้งานเราก็ปิดไป หรือว่าตัวไหนที่ใช้งานเราก็เปิดไว้นะครับผม ผมจะเปิดตัวที่หนึ่งนะครับผม อ่า อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเปิดตัวที่ channel หนึ่ง อ่า เปิดตัวที่ channel หนึ่งนะครับผมจะเห็นว่าสัญญาณนั้นยังไม่เหมือนกันนะครับ นี่ยัง เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้ เจ็ดหก เดี๋ยวผมมาอธิบายการ sync ให้ดูครับ ขอเปิดเจ้าตัว Channel สอง ก่อนนะครับผม วิธีการ sync ครับ ก็ง่ายๆนะครับผม วิธีการ sync ก็นำตัวที่เราต้องการ sync มาก่อน สมมติว่าเราจะ sync ตัวนี้นะครับผม ยังเป็น เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับ Channel แรก ถ้าจะต้องการ sync sync Channel แรกนะครับผม ให้กดพร้อมกันตรงนี้นะครับผม ที่ตัว receiver นะครับ Channel หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้พร้อมกัน มันจะขึ้น จะมีด้านตรงนี้ครับผม ด้านข้าง แล้วก็เป็นลิงก์ นี่ครับผม สัญญาณมาแล้ว ตัวที่หนึ่งได้แล้ว ต่อมาตัวที่สองนะครับผม วิธีการ sync เหมือนกันครับ กดพร้อมกัน ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการ ส่วนวิธีการ sync นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันดีกว่าว่าคุณภาพเสียงนั้นดีไหม และการรับส่งเป็นยังไง ได้กี่เมตรนะครับผม เสียงคมชัดครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ แล้วก็ระยะการรับส่งครับผม
Test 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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม test ทดสอบทดสอบ test test one two หนึ่งสองสามสี่ test test one two one two hello test test one two one two one two test one two hello หนึ่งสองสามสี่ hello หนึ่งสองสามสี่ test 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 one two one two hello test test one two hello หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ test one two one two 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 hello test one two one two one two hello test test one two test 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 เราหนึ่งสองสามสี่ test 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 one two one two test test one two one two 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 hello หนึ่งสองสามสี่ test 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 one two one two one two test test one two one two test test หนึ่งสองสามสี่ test test one two one two one two test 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 one two one two hello หนึ่งสองสามสี่ test test one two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  test test one two one two hello หนึ่งสองสามสี่ test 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 one two one two test one two hello หนึ่งสองสามสี่ test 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 one two one two one two.